สวัสดีครับ ร้านบังมินตากใบ วันนี้วันที่ 13 เดือน 8 ปี 66 วันนี้ผมก็จะมารีวิวสาย PE มีขนาด 80 50 60 40 30 แล้วก็ 100 ปอนด์ครับ สำหรับลูกค้าที่จะเอาไปสานแหก็สินค้ามีพร้อมส่งครับ มีสีดำ สีดำก็ขนาด 100 ปอนด์ สีน้ำตาลขนาด 60 แล้วก็สีเขียวมีขนาด 30 40 50 80 ครับ ขนาด 80 มีความยาว 1,000 เมตรกับ 500 เมตรครับ แล้วก็ 100 ปอนด์มียาว 500 เมตรครับ ราคาม้วนหนึ่ง 1,000 เมตรอยู่ที่ 450 ครับ 450 บาท ถ้าว่า 500 เมตร 250 สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อได้เลยครับ แอดไลน์มา 0892974077 นะครับ สินค้ามีเก็บปลายทางครับ หรือไม่ก็โทรสั่งสินค้าก็ได้ครับ ที่เบอร์ 0892974077 แจ้งชื่อที่อยู่ แล้วก็ของผมส่งถึงหน้าบ้าน